สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอแจนดูดวงไพ่ยิปซี คลิปนี้หมอแจนจะมาเช็คพลังงานนะคะ ว่าไพ่จะบอกอะไรคุณบ้างเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ หวังว่านะ จะได้รับข่าวดีนะ ความรักความสัมพันธ์วันนี้นะคะ เอาละค่ะ ส่วนใครสนใจจะดูดวงกับหมอแจนนะคะ ตอนนี้ราคาพิเศษยังมีอยู่นะคะแอดไลน์ ID มานะคะ พร้อมโอนนะจ๊ะเพื่อนๆ รันคิวตั้งแต่วันที่ 18 19 20 21 22 นะคะเพื่อนๆนะ โอนยอดนะคะ โอนยอดนะ 399 ส่วนเงินที่เกินกว่านั้นก็คือเหมือนคุณร่วม ช่วยนะคะทำบุญนะ ทอดกฐินร่วมกับหมอแจนนะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ใครบางคนอาจจะเป็นชาวต่างชาติราศีเมษก็ได้ หรือเป็นคนที่ มีวุฒิภาวะนะคะ มีความเป็นผู้นำ มีความมั่นใจในตัวเอง พลังงานราศีเมษขึ้นมาวันนี้ ความรักความสัมพันธ์ที่เขาพยายามอยากจะควบคุม control ในความรักความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์น่าจะ เป็นการหยุดนิ่งนะคะ การรอคอยนะ คนคนนี้น่าจะรอคอยคุณอยู่นะคะ เขากำลังพยายามควบคุมอารมณ์ความรู้สึก ให้ ไม่รู้สึกนะ คิดถึงคุณ มีพลังงานความรักความรู้สึกส่งตรงมาถึงคุณนะคะ วันนี้นะ ชาวราศีเมษ ลัคนาเมษ คนของคุณอาจจะเป็นราศีนี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นพลังงานชาวต่างชาติ คนที่ยังไม่ได้บอกความรู้สึกนะ เขาคิดถึงคุณนะ ตอนนี้กำลังรอคอย สถานการณ์ และก็บางคนนะคะ เขาอาจจะช็อกแล้วก็ตกใจที่เขายังไม่ได้ทันบอกแสดงออกซึ่งความรักหรือความรู้สึก แต่ตัวคุณเป็นคนที่ เขาน่าจะได้รับรู้ข้อความข่าวสารอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ พลังงานไพ่นี้น่าจะสามารถสลับเป็นพลังงานของ คุณที่เข้ามาก็ได้นะคะ ว่าเรากำลังได้รับรู้ความจริงอะไรบางอย่างว่าความสัมพันธ์นี้จบสิ้นลงนะคะ เหมือนว่าคนคนนี้อาจจะได้คำตอบก็ได้ว่าโอเคนะ ตัวคุณที่เข้ามาชมคลิปนี้ ได้ตัดสินใจพังความสัมพันธ์แล้ว เดินออกไปจากความรักความสัมพันธ์ คุณไม่ได้เห็นเขาเป็นคนสำคัญเหมือนเดิมนะคะเขาไม่ได้มีอิทธิพลในใจ ในความรู้สึกของคุณแล้วนะ เขาอาจจะคิดสิ่งนี้ก็ได้ว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันคงจะต้องจบลงจริงๆนะคะ เขาก็พยายามนะ พยายามเหมือนว่าจะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกตัวเอง นะคะ ว่าโอเค เหมือนจะยอมรับแหละว่าจริงแหละนะคะเพื่อนๆ บางครั้งนะ บางคนนะ ตอนนี้คุณกำลังบล็อกใครบางคนทางโซเชียลออนไลน์ หรือเขาอาจจะแอบส่อง ส่องทางโซเชียลออนไลน์ก็ได้นะคะ แล้วก็ได้รับรู้ความจริงสถานการณ์อะไรบางอย่างว่าที่จะควบคุมสถานการณ์เนี่ยให้ความรักความสัมพันธ์นี้กลับมานะเหมือนกันอยู่ห่างไกลกันนะคะว่าเอ๊ะเมื่อไรสถานการณ์นี้จะจบสิ้นสักทีอยากเจอกันนะคะอยากมีความสุขอยากได้ยินเสียงหัวเราะอยากเจอหน้านะคะแสดงว่าคุณน่าจะ เป็นเพื่อนร่วมวงสังคมเดียวกันเป็นเพื่อนเรียนด้วยกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆเขารู้สึกว่าเขาอยากมีความสุขอะ อยากเจอคุณ ตัวคุณ ดูเหมือนกลับมาโฟกัสที่ตัวของคุณเองแต่ตอนนี้เขาอะ ยังทำอะไรไม่ได้นะคิดถึงอดทนรอคอยที่จะพูดที่จะบอกความรู้สึกอะที่อยากจะเจอหน้านะคะแต่ตอนนี้เขาน่าจะทำอะไรไม่ได้ อยากเจอคุณอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานราศีเมษแล้วก็พลังงานราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เขาบอกว่า กลับมาได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะเขาเลือกคุณ นะ Empress อยู่ตำแหน่งนี้ เขาบอกว่าเขาอ่ะไม่ได้อยากนะคะให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันจบสิ้นนะสถานการณ์เขาอาจจะยังไม่สามารถ อาจจะยังไม่ได้ลงทุนในความรักความสัมพันธ์หรือทำให้คุณอะนะคะอดทนรอคอยมานานแต่จริงๆถ้าถามว่าไม่อยากให้เรื่องนี้จบนะคะเขาอยากให้คุณอยู่ข้างๆเขา เนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดกับคุณแค่เพื่อนหรอกจริงๆอะนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนนั้นที่ดีอะที่คอยดูแลเคียงข้างเขาเสมอ พลังงานไพ่บอกว่าตอนนี้เขาอยากเจอหน้าคุณ คุณน่ะเขาคิดถึงคุณคนเดียวเลยอะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนว่าคุณน่ะ ไม่อยากสนใจเขาแล้วอะสิ่งที่เขาคิดเขารู้สึกนะ อดทนรอคอยคุณนานแล้วนะคะเนี่ยรอคนคนเดียว รอคนคนเดียวในดวงใจเขาบอกว่าคุณเป็นคนสำคัญเขาอยากเจอหน้าคุณนะ ทำงานไปก็รอคอยไปแสดงว่าน่าจะร่วมงานกันนะตอนนี้คุณดูสวยดูฮอตดูดีดูมีเสน่ห์ประสบความสำเร็จมีความหวาดระแวงว่าเอ๊ะ จะมีคนมา ขายขนมจีบคุณไหมหรือคุณแอบคุยกับใครไหมมีคนมาชอบหรือเปล่านะคะ ดูท่าทางเหมือนคุณอะ จะกีดกันเขาอะไม่ต้องการความรักจากเขาแล้วหรอ นะเขาอยากคุยกับคุณนะคะคิดถึง มันเหมือนว่าพอคุณสร้างกำแพงขึ้นมานะเขาก็เลยรู้สึกว่าไม่พอใจเหมือนคุณอะ มีเสน่ห์ขึ้นสวยขึ้นนะคะเขาแอบดูว่าเอ๊ะคุณนี่ ที่ทำเป็นไม่สนใจเขาไม่ใช่ว่ามีคนอื่นมาคุยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเปิดโอกาสให้คนใหม่หรือเปล่านะกำลังไม่พอใจมีอารมณ์ energy วันนี้นะว่าหึงหวงคุณ เอาความรักความรู้สึกดีของคุณไปให้คนอื่นใช่ไหมไม่ให้เขาแล้วนะคะ และเขาบอกว่าตอนนี้เขาอยากจะพูดคุยอยาก จะเจรจาต่อรองอยากจะคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งจะทำอย่างไรดีที่จะให้เอาชนะใจคุณได้เป็นแรงบันดาลใจทำให้เขาอยากจะเป็นคนที่สร้าง ฐานะตัวเองหรือประสบความสำเร็จทางการงานมั่นคงแล้วก็อยากเอาชนะใจคุณแต่ตอนนี้รู้สึกว่า เขาไม่มีกระจิตกระใจนะคะไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารคุณกลับไปอยู่ในพื้นที่ของคุณแล้วก็ดูมีขอบเขตกับเขาอะนะคะ เขาอยากได้ความรู้สึกนั้นอีกอะเขาไม่มีความสุขอะเพื่อนๆ <laughs> มีคนงอแงแล้วหนึ่งอัตรา <laughs> ใครบางคนนะคะจะมีใครมาหาไม่รู้ใครต้องมีการเดินทางเกิดขึ้นก่อนไม่รู้ว่าคุณเป็นคนเดินทางหรือเขาก็หมอไม่รู้นะบอกว่าเขาไม่สนใจแล้วใครจะตัดสินใจกับเขาแบบไหนช่างมันเลย I don't care สังคมรอบด้านและใครจะ เชื่อถือเขาไม่เชื่อถือหรือใครจะ ไม่ให้ใครมีอิทธิพลอะในความรู้สึกเขาอะ เพราะว่าเขารู้สึกแคร์คนอื่นแล้วเขาเสียคุณไปอะจะไม่ยอมที่จะไม่มีความสุขเสียใจโดยไม่มีคุณและโดยที่เขานะไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรแบบนี้สิ่งที่เขาคิดนะว่า มันไม่ควรจะจบฉันไม่ให้เธอไปจากฉันนะอะไรแบบนี้นะคนของคุณอะขึ้นไงคนกับคนขึ้นบอกไม่ได้ขึ้นเองนะเข้าใจไหมพลังงานอารมณ์ไพ่ไงเข้าใจป่ะว่าไม่ได้นะห้ามทิ้งฉัน คนของคุณอะที่ผ่านมามันทำอะไรบ้างหมอไม่รู้ไงเข้าใจป่ะ คุณอาจจะบอกก็มันไม่ทำงานในความสัมพันธ์หมอแจ๊เข้าใจแล้ว <laughs> รู้แล้วหมอรู้แล้วพูดเล่นนะแต่หมายถึงว่าคนนี้ไงมันไม่คาดคิดไงว่าเฮ้ยกล้าทิ้งฉันด้วยเหรอแกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะ รู้ตัวไงช้าไปมาค่ะนะคะ เขาบอกว่าไม่ได้เนี่ยค่ะสี่เหรียญเขายังยึดคุณไว้มา Magician มานะกำลังคิดวางแผนอะไรบางอย่างนี่ส่องโซเชียลออนไลน์คุณ เห็นคุณรู้สึกดูดีมีเสน่ห์ประสบความสำเร็จทางการงานแล้วก็มีความสุขหลั่นล้าอาจจะมีใครมาแอลคุณทาง Facebook ทาง Instagram หรืออะไรก็แล้วแต่มีคนมาแอลคุณแน่เลย เขารู้สึกหึงหวงและเขาคิดว่าไม่ได้ คุณต้องมาอยู่ตรงนี้เนี่ย Magician นะกำลังคิดแผนการในใจว่าคุณต้องมาอยู่ตรงนี้ห้ามไปไหนจากเขาเด็ดขาดนะต้องรู้ค่าในตัวเองนะเขามองคุณมีค่าแล้วนะตอนนี้นะจะเอาดาวเดือนก็จะได้นะถ้าเกิดเขากลับมานะคะจะบอกให้ฟังนะแต่ ต้องดูดีๆว่าเขากลับมาเปล่า <laughs> ไม่ใช่ว่าดูไพ่แล้วบอกว่าหมอเมื่อไรมันจะกลับมาดูดวงส่วนตัวเลยตอนนี้อยู่อีกตั้งหลาย20กว่าคิวอะเห็นไหมราคาพิเศษในโลกล่านะครั้งนี้ครั้งเดียว30คนดูครบแล้วจบแล้วจะไม่ดูดวงส่วนตัวแบบคุยแล้วนะคะบอกเลยนะตอนนี้ ถ้าใครโอนยอดตอนนี้399นะวันที่18ถึงวันที่22อ่ะได้ดูเลยโอเค you know พูดได้ฟังนะมีสิทธิ์เนี่ย วันนี้ energy ขึ้นดี ถามมาเลยว่าเขาจะกลับมาไหมเนี่ยใน6เดือนนี้หรืออะไรอ่ะเข้ามาดูดวงได้โอเคนะเข้าใจนะตามที่บอก เขาบอกว่าเดี๋ยวเจอหน้าก่อนนะคะบางคนอาจจะส่งข้อความหรือจะโทรหานะคะเขาบอกเดี๋ยวเจอหน้าก่อนนะคะเจอหน้าคุณก่อนอะไรอย่างเงี้ยรอคอยอยู่ กำลังรอคอยนี่น่าจะเป็นการเดินทางนะเขาอาจจะเดินทางมาหาคุณหรือรอคุณเดินทางก่อนเดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อยอะไรประมาณนี้เดี๋ยวจะแสดงกายกรรมอะไรสักอย่างอะนะคะให้คุณติดกลับมาไปไหนไม่ได้นะไงเดี๋ยวเขาจะแสดงออกว่าเขาชอบคุณหรือรักคุณหรือห้ามไปที่อื่นรออยู่ตรงนี้ นะ และเขาก็รอคุณด้วยใจกระวนกระวายใจอ่ะ มันเป็นพลังงานของความแบบรอที่จะเจออ่ะ และแบบอยากจะพูดอะไรบางอย่างด้วยคิดถึงแต่เรื่องคุณในหัว แล้วก็โมโหคุณด้วย ที่คุณทำกับเขาแบบเนี้ย เหมือนแบบเคยรักแล้วไม่รักแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย มีคนแบบเนี้ยด้วยคนของคุณอ่ะ ทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย <laughs> เฮ้ย หมอแจนใจเย็นไม่ต้องไปว่าคนของเขา นะ 8ถ้วยนะ เขาบอกว่าตอนนี้อยู่ไกลไง ก็คือคุณอยู่ห่างเขา แสดงว่าหมอคิดว่าคุณน่าจะไปทำงานร่วมงานเกี่ยวกับเขา แล้วคุณอะมาอยู่ที่ของคุณไง แล้วเขาก็คิดอีกนะว่านั่งรอนานแล้วนะ ตกลงใจคอจะไม่มาเหรอ หรือจะเลิกจริงๆใช่ไหม ไม่เจอกันแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ไม่อยู่ตรงนี้แล้วเหรอ ไม่หลงไหลเขาแล้วเหรอ อะไรเงี้ย เขาคิดอย่างนี้นะ เหมือนกับเขาคิดว่า เฮ้ย จริงๆอ่ะ คุณเป็นคนที่รักเขามากเลยนะ เขามั่นใจว่ายังไงคุณก็ยังหลงรักเขาหลงไหลเขาอะ เขามั่นหน้าตัวเองด้วยแหละ เขามีความมั่นหน้าว่าเฮ้ย เดี๋ยวเขาก็มา ใจเย็นอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนมีสองตัวในตัวเองที่เถียงกันว่า เดี๋ยวเขาก็มานะ เชื่อเหอะ เขาไม่ไปไหนหรอกอ่ะ มั่นหน้าตัวเองไง คุย คือทำงานด้วยแต่แบบรออ่ะ แต่คิดว่านานมากแล้ว ไม่รู้กี่เดือนกี่ปีแล้ว ไม่รู้ว่าพวกคุณไม่ได้เจอกันอ่ะ อารมณ์เกรี้ยวกราดไง อารมณ์แบบ อารมณ์โมโหแล้วว่าแบบ อะไรใจตัวเองอ่ะ แบบว่าไม่มีใครเอาอกเอาใจได้ถูกใจเท่าคุณ พระมเหสีหายไป <laughs> นะคะ พระสวามีหาย <laughs> พระสวามีทิพย์ พระมเหสีทิพย์หายไปนะคะ นะ และตอนนี้เขาก็เลยพยายามบอกตัวเองว่า เฮ้ย ใจเย็นๆ บอกตัวเองนะ เพราะว่าก็ยังต้องทำงานหาเงิน และเขาก็คิดเข้าข้างตัวเองว่า เอ้ย เดี๋ยวเขาก็มา เขาคงจะทำงานยุ่งน่ะ อย่าใจร้อน เดี๋ยวความดันขึ้น <laughs> นะ ตัวเขาเองอ่ะ เพราะว่าเขารู้สึกเริ่มหัวร้อนอ่ะ เดี๋ยวมันก็ดี เดี๋ยวมันก็มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ย ถ้ามีปัญหาทะเลาะกันนะ เขาคิดว่า รอสักระยะหนึ่งนะ ตอนนี้เขาอ่ะกำลังวางแผนอะไรบางอย่างที่จะขอคุณคืนดี หรือจะคุย หรือถ้าได้เจอตัว ส่วนใหญ่หมอคิดว่าเขาน่าจะมาหาคุณ หรือถ้าคุณเดินทางไปหา หรือได้ทำงานร่วมกัน เขาจะพูดอะไรบางอย่างเพื่อให้คุณคืนดีเขา รอดูสถานการณ์อยู่เนี่ยว่าอารมณ์เย็นลงยังวะอะไรเงี้ย <laughs> นะคะ ใจอ่อนหรือยัง นะคะ เนี่ยจะเริ่มต้นพูดอะไรบางอย่างนะคะ หนึ่งไม้ เขาต้องพูด ถ้าเขาไม่พูดนะ เขาจะเสียคุณไปแน่ๆเลย คนของคุณ นะ สองเหรียญนี่ไง เห็นไหม เขาคิดวนเวียนไปวนเวียนมา คือเหมือนว่าบางครั้งเขาก็มั่นหน้าตัวเองว่า เฮ้ย เดี๋ยวเขาก็กลับมา เดี๋ยวเขาก็มา เดี๋ยวค่อยคุยอะไรเงี้ย บางครั้งเขาก็คิดว่า เฮ้ย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะ หรือเขาไปเลยวะ อะไรเงี้ย นึกออกปะ <laughs> นะคะ สับสน สับสนนะคะว่า เฮ้ย จริงๆมันน่าจะเร็วกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ หรืออะไรอย่างเงี้ยสักอย่างอ่ะ เอ๊ะ แต่ทำไมมันนานกว่าเดิมวะ มันรอนานอะไรอย่างเงี้ยสักอย่างอ่ะ ประหนึ่งว่า เอ๊ะ มันไม่ใช่นะ มันชักไม่ใช่แล้วนะ อะไรเงี้ย ตีกับตัวเอง <laughs> ในหัวนะคะ ทะเลาะกับตัวเองนะ ในความรู้สึกนะ แบบ ตั้งตารอคอย เขากล้าเปลี่ยนไปด้วยเหรอวะ อะไรอย่างงี้นะคะ <laughs> เขาไม่รักคุณแล้วเหรอ นะ ตีกันในหัว เนี่ย ความคิดยุ่งเหยิงเลย แล้วเขาก็บอกว่า โอ๊ย เบื่อหน่ายอะไรแบบนี้ความคิดในหัวของเขาเองที่ทะเลาะกับตัวของเขาเองนะผู้คนอื่นหรืองานอะไรเขาก็ยุ่งวุ่นวายนะ <coughs> ตอนนี้เขาพยายามจะควบคุม control ตัวเองให้สงบสติอารมณ์อะเหมือนแบบยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอแบบว่าไม่ให้วุ่นวายอะไม่ให้แบบว่าคิดถึงคุณให้มันมาก over acting อะเพราะว่าแบบว่าอยากเจอมากอยากเจอคุณถ้าเกิดคนที่เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งก็แบบเฮ้ยมันเลยจะมาสักทีอะไรอย่างเงี้ยวันแล้วนะอะไรประมาณเนี้ยเขาก็พยายามแบบว่า keep look ไว้แบบใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะประหนึ่งว่าแบบว่าเอ้ยอย่าคิดวุ่นวายอย่าคิดวุ่นวายเฉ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 ยเดี๋ยวเขาก็มาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาคิดในใจว่านี่ตกลงเขาอ่ะเขาก็ถามตัวเองว่า คิดสับสนวุ่นวายเนี่ยเยอะขนาดเนี้ย ตกลงนี่ เป็นคนที่จะทำแต่งานโฟกัสเรื่องงานหาเงินก่อนอะไรเงี้ยไม่ได้อยากจะมั่นคงหรือว่าไม่อยากจะเริ่มความสัมพันธ์กับใครที่อยากจะแต่งงานอะอยากจะมี คนที่แบบอยู่ด้วยกันไปอะไรเงี้ยไม่ได้คิดตรงนั้นไง ทีนี้มาดูอีกทีอ้าว คิด นี่ตกลง วุ่นวายใจเพราะเขาเนี่ยเพราะเขามีอิทธิพลสำหรับเราเยอะขนาดนั้นเลยเหรออะไรประมาณเนี้ย นะบางทีเขาก็คิดว่าคุณก็อาจจะไปทำงานก่อนไปทำงานหาเงินสร้างความมั่นคงให้ตัวเองถ้าคุณทิ้งเขาไปหรือคุณไม่คืนดีนะเป็นเพราะการกระทำของเขาแหละตัวเขาเองทำตัวเองเขาถึงเสียใจสมน้ำหน้าไงเอ้ยไม่ใช่นะตัวเขาเองคิดว่านี่แหละที่ต้องเสียใจวุ่นวายใจเพราะเขาอ่ะแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจอ่ะไม่มีคุณหรือได้ยังเสียใจไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่มีความสุขใช่เปล่าอะไรประมาณเนี้ยนะ เมื่อก่อนนี้เขาบอกว่าด้วยความสับสนลังเลหรือเขาอาจจะไม่มั่นใจในตัวเองเพราะเขาคิดว่าเขาควรจะทำสิ่งอื่นก่อนที่จะมีแฟนยังไม่พร้อมหลายด้านลังเลใจสับสนด้วยนะเจ็ดถ้วยมันคิดว่าเอ้ย มันเป็นไปได้ไหมหรือบางทีอาจจะคิดว่า เขาน่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์เลือกได้มีช้อยมีตัวเลือกมาเยอะแยะเขาจะเลือกใครก็ได้ไหมอ่ะที่เขาเลือกหรือเขาที่เขารักอ่ะคือคุณน่ะเห็นไหมมันการตัดสินใจที่จะพูดการตัดสินใจที่จะหาทางออกในความรักความสัมพันธ์นี้ เขาอยู่ในเขาวงกตเรื่องของคุณอยู่นะตอนนี้นะเขาบอกว่าเขารักคุณ นะ เขาอะต้องมั่นใจว่าเขาจะต้องหาทางออกในความรักความสัมพันธ์นี้ได้แค่ไหนอะต้องไปดูดวงส่วนตัวเอาแล้วกัน เขาบอกว่าเนี่ยเวลาผ่านไปนะหรือโชคชะตาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆนะฮะ เขาจะต้องคุยกับคุณ เขาจะต้องพยายามเขาจะต้องทำงานในความสัมพันธ์ตอนนี้นะมันมีไพ่ energy บอกว่าคุณน่ะไม่พยายามเพื่อเขาแล้วคุณกันเขาและคุณก็ตั้งดาบใส่เขาแล้วก็บางคนนะคุณบล็อกเขาไป เขาอยากส่งข้อความหาเขาส่งไม่ได้เขาโมโหคุณ เห็นไหมคุณแข็งขืนในตัวเองไม่ใช่อารมณ์ความรู้สึกและที่หลงไหลเขาหมดไปคุณชัดเจนกับตัวเองว่าฉันไม่สนใจถ้าเกิดว่าไม่พยายามในความสัมพันธ์หรือไม่ได้จริงจังกับฉันน่ะก็ไปเล่นที่อื่นอีกพูดกันด้วยแบบว่าปล่อยเป็นอิสระนะคะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะมานะเราอยากรู้เอาคำตอบของเราเอง เนี่ยถ้าดูดวงส่วนตัวหมอให้คำตอบเป็นของคุณคนเดียวนะคะเพื่อนๆเข้าใจตรงกันนะจ๊ะ โอเคนะเพื่อนๆสตอรี่วันนี้ประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ